เอออาจารย์แจ้งนิดนึง คือถ้าสมมุติว่าคนไข้มาด้วยเรื่องโรค โรคแล้วจะต้องกินยาเนี่ยอาจารย์ก็จะถาม ข้อมูลพื้นฐานนะว่าตกลง ป่วยมานานหรือยัง หมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรตอนนี้กินยาอะไรยาขนาดเท่าไหร่เพื่อจะได้ดูว่าพอหรือเปล่าการรักษา adequate หรือเปล่านะนี่อันที่หนึ่งอันที่สองอาจารย์จะถามว่าอาจารย์จะค้นจะ explore นะว่าการเจ็บป่วยเนี่ยนะมัน impact ครอบครัว โดยรวมยังไงมันมีผลกระทบต่อฟังก์ชันในครอบครัวพ่อชีวิตพ่อชีวิตแม่ยังไงและแม้แต่ตัวเขา อันที่สามคือจริงๆก่อนอันที่ ก่อนในเรื่องของการดูว่าผลกระทบต่อครอบครัวเป็นไงอาจารย์จะจะประเมินฟังก์ชันของคนไข้ คือจริงๆแล้ว ถ้าคนไข้ป่วยมา resident จิตเวชผู้ใหญ่จะได้คนไข้ที่ป่วย นะ มันไม่เหมือนกับคน resident จิตเวชเด็กที่จะได้เคสที่มันเป็นปัญหาความสัมพันธ์ไม่ใช่ปัญหาโรคจริงๆเพราะฉะนั้นขอให้ทำอย่างนี้ถ้าเป็นคนไข้มาด้วยโรค ทางจิตเวชมานะหนึ่งต้อง assess ก่อนว่าโรคนี้ได้รับการรักษายังไง treatment พอหรือเปล่าอันที่สองฟังก์ชันของคนไข้เป็นยังไง วัตถุประสงค์ของการทำเนี่ยเราต้องการ ที่จะให้คนไข้อะฟังก์ชันได้ดี แต่เรามาทำ Family Therapy เพราะว่าเราต้องการประเมินว่า Family เนี่ยนะมีผลให้คนไข้ worse ลงหรือวงเล็บเป็นสาเหตุด้วยนิดนึงนะหรือ Family จะทำให้คนไข้ดีขึ้น แล้วถ้าเกิดมัน worse ลงเนี่ยเราจะช่วยจัดการให้ pattern ในครอบครัวที่มันเป็นปัญหา dysfunction น่ะมันดีขึ้นยังไงแล้วถ้าเกิด Family นี่มีจุดแข็ง มี strength ที่จะทำให้คนไข้ดีขึ้นตรงนั้นฉันจะต้อง improve ยังไงบ้างนะคะโอเคไหมทีนี้เราต้องรู้ว่าหลายอย่างที่คนไข้ข้อต่อไปที่อาจารย์ต้องการให้หมอระวังนะคือหลายอย่างที่คนไข้บอกมาเนี่ย มันเป็นการบอก ตามมุมมองของคนป่วย เช่นแม่เข้ามายุ่งเยอะ therapist ต้องไม่ตกหลุมคนไข้นะเพราะว่าคนไข้ฟังก์ชันไม่ดีไงพ่อแม่ถึงจะต้องเข้ามา แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่มองมุมทุกอย่างให้ครบถ้วนน่ะมันจะกลายเป็นว่าเรา side กับคนไข้แล้วทำให้การดูแลของพ่อแม่มีปัญหา หรือการเปลี่ยนแปลงที่เราจะต้องช่วยให้พ่อแม่ทำให้ได้ มันมีปัญหาเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องถ้าคนไข้ป่วยมาเราจะต้อง empower ครอบครัวให้เขาสามารถที่จะ รับมือกับอาการป่วยของคนไข้ได้แล้วช่วยให้คนไข้ดีขึ้นและในขณะเดียวกันเขาจะต้องสามารถที่จะจัดการปรับเปลี่ยน dysfunctional pattern ของ บ้านเขาให้มันดีนะคะ เพราะฉะนั้นทางมันต้อง ดูก่อนว่าตกลง โรคของคนไข้เป็นยังไงนะ แล้วอย่าตกหลุม คนไข้กำลังบอกแล้วว่าฉันต้องการอิสระเสรีภาพ อย่าตกหลุมคนไข้นะ โอเคค่ะ